เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่ง
ไอเราอยากนั่นน่ะ
เดี๋ยวเขาก็บอกว่าเขาจะแปลกันอีกรอบนึงนะคะ
เมื่อตำยิ้มมาป่ะโห
เจ็บอ่ะ
เมื่อไปก็พูดจริงอยู่
เหรอ ใจย่อย
ยิบไปเฮ้ยน่ะ
เจ้าขอกระบักใจหน่อย
เขาก็เหยียดงามใจหม้อนั่น ตัวติ้งตายอ่ะน่ะ
พูดดี
ปิดกล้อง
พูดจริงก็มาป่ะวะ
ปิดกล้อง
พูดเห็นนะฮะเลยกินทั้งที
ตอนนี้นะคะน้องๆเขาก็ไปเอาอาหารมาก็จะเชิญกันกินอาหารกลางวันตอนนี้ที่จริงเวลาก็ล่วงเลยมา เป็นชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเรามีกับข้าวอะไรบ้างนะคะ
เลย
เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะมากินข้าวกลางป่าก็น่าจะอร่อยอยู่ค่ะเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
ไม่ต้องเรื่องโควิดนั่น
ตอนนี้นะคะเราก็จะมากินข้าวกลาง
อู้ก็มือเห็นแล้วแหละ
เออถ้างั้นจะกินนี่เรา
ป่ากัน
แก
กลับหมดแล้ว
โควิดคืออะไร
ไปไกลไกล
ฉันไม่กินก็ได้ฉันไม่หิวเท่าไหร่หรอก
ส่วนผู้พี่นั่น
เมื่อกี้กินหมักกรอบไป 3-4 ลูก อิ่มทำไมนะไม่ให้ไปไหนนะ
ผมนึกว่าแม่แอนเขาจะไป
อยู่ที่กระท่อมตรงนั้นนั่นแหละ
เชียง
อยากไป
กว่า
มันดีต่อใจ
อ่า
ตัวไป
ว่าจะหาเลย
หาอะไร
นี่ก็หาย
กว่า
นั่นเลยตัวเห็นละตัวเห็นละ
เด็กเจ็บโผ
ที่ก็หายร้านเมา
อะไร
ไอ้เขาย้อนหมักจอก
มันเป็นข้าวไง
ที่ไปหาคนใจแล้ว
โอ้โหนี่ขอใส่ตรงนี้ให้เจอใส่ข้าวกับแกง
ได้เป็นหายนะ
เอใจทุกคน
เขาไม่
เรามากินข้าว
ก็แข็งเอง ปั๊มอะไรกินนะโอ้
ในป่ากันนะคะ
เอาได้
อ๋อ
ดูแล้วก็น่าอร่อยอยู่นะคะ นี่ค่ะ
พูดเท้าสองก้อ
เอาละเอาละอันก็ว่าใส่น้ำกับบะล่างไว้น่ะ
พูดเท้าสองก้อ
เยี่ยมแกน่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแกล้งเขาดู
พูดเท้าสองก้อ
ให้ผึ้งมาทุกคน
โอ้
ไม่ตกใจ
โอ้น้ำเขาปื้อ
พูดเท้าสองก้อ
เขาอะ
เนี่ยข้าวสองก็ผมไม่ได้นั่น
เออ
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้เล่งเจ้าตีจะตั้งก่อนแน่
เอา
เนี่ยเรียกเอา
เออนั่นแหละเอานี่แหละ
ผักใส่ด้วยเอาผัก
ประกาศว่ะ
เรื่องจะคือตั้งแต่
นายมันตายเลยว่าใช่
เออปื้อแม่งเจ้าตี
ขอเจ้าที่เลยเจ้าที่มากินข้าวด้วยกันเขาพูดอย่างนี้ไหม ช้อน
แม่จับเอามือจับอย่างนี้
อันนี้นะคะเป็น
ร้านตุ้งร้านตุ้ง
กับข้าวของเรานะคะก็คือ
ตุ้ง
แกงผักกาดนั่นเองค่ะทุกคน
เฮ้ย
มันกิน
มากินข้าวด้วย
เมื่อก่อนว่าง
สิ่งแน่เนาะ
กัน
เมื่อกี้เห็นเมื่อว่างกลางในโจบโย
เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะว่า
อันนี้ชนกลางไง
กินข้าวในป่านี่มันเป็นยังไง
ยิบไปเลย
ให้เด็กๆก่อนละ
เออต่อที่ไหนมา สักอย่าง
ไอ้
เจ้ากลางก็มี
อร่อย
ขอบที่เดินทางมา
แม่
อย่าไปกัดกัน
พูด ก็ของเขาอ่ะ
มันเป็นฮะก็
มันเจ้าคนผูกของเขา
นี่จะสู้รู้
ขอกินกับสาวรสได้ไหมขอผักกาดหน่อย
แต่เลือกฟรีไฟปกับเป็ดนั้นกับโผเก่า
แล้วก็
บ๊ายบายเนี่ยเราได้ตั้งไง
เอาผักกาดหน่อย
นี่ว่าผัก
ห้ามช่วยตั้งหนึ่งปลา
ขอผักมาหน้า
ผักหมดแล้ว
บายบายลาก่อน
นะเอาตักแม่นี่เนาะ
ลกอ่ะ
<laughs> ไป
อันไหนก็กินผักดิ
ไอ้นี่ก็หลามเป็นเลิกเป็นเล่าอ่ะ
เห็นไหมตอนให้ห่อไม่มีใครอยากห่อ
หาให้
เนี่ยลูกงูห่อ
ดูความอร่อยอร่อยใช่ไหม เราสองคนเองอ่ะ
อืม
อู้
ใช่เหรอ
คุณหนา
ตัวสองคนที่ไหน
ใช่ใช่ จะไกวเลย
มาคุยกับมีเหรอใช่ไหม
อืม
มันเยอะพูด
อร่อยไหมทุกคนมาดูหน้ากันหน่อย
เราหมดเห็นละ
ไอ้แป๊บก็แป๊บละ
แล้วก็ไม่กินเหรอ
แล้วตัวกินไม่เขามา
มันหนีแหงเปิ้นนั่นลูกก็อยู่กับนายจันเนี่ยหนีแหงแค่นั้นแหละไอ้ก็
ช้อนก็มีอยู่ ให้ เป็นอื้อแผล
มามใครกิน
เป็นล้มห่มแบก
ผมมักผักกาด
ผักกาดนี่
อันนี้เปิดห้องพักกาดเป็นห้องพักเขียว
ผักกาดนี่อันเนี้ย เป็นอาหารโปรดของแม่แอนเราจะบอกให้
แล้ว เป็นอาหารในกระจังที่สุดเลยผักกาด
ถ้าบ้านเธอไม่กินเอามาเนอะ
แอะ
เราเนี่ยเราชอบมากเลยผักกาดนี่
ก็ไม่ทำไงผักกาดมาอะไรก็ตาบเขาจะน้ำมันนะ
ถ้าให้เลือกกัดทั้งหมดนะจะเลือกผักกาดก่อนเลย
แล้วกินหูหลายกำไม่มองเลย
มันก็เงินหลายของตัวโทรศัพท์นี่ดิ
ก็เราไม่คิดจะรักก็
ฝ่ายรุ้งน่ะมา
เราไม่คิดจะ
คือกำลังถึงแล้วนะ
ว่า อะไรมันมีแต่ความ
กินกันอร่อยจังเนาะ
แซ่บ
ไอ้เหี้ยมันจังที่ผาย
เจ้าขอพริก
ต้องบอกเอากูมาจากป่าไอ้เหี้ย
สองจางเปิ้สองจาง สองจาง
อันนี้ก็ไม่รู้
หอบ
จำไป
อายเลย
เพียงเจ้ายาง
กินหมด
ห่วย
เจ้ายา
ห่วยเลย
หมด เขาไง
กินแล้วก็มาแย่งคนอื่น
ขอกินพริก
เนาะใครกินบอกพี่กันเนาะ
พริกก็ผัก
อืม
ไอ้ห่ามา
หอบเพียง
แบบมันโคตรจางเลยใครทำไม่รู้
นางเจ้ายาไป
เออ
ยังตา
คนอร่อยเลยอะแต่ว่าเขาก็ให้กินหมดอะ
น่
เขาก็ตามหมดเนาะ
นั่นนะ
เขาบอกไม่อร่อยนะทุกคนบอกเราทำจืดแต่มันก็หมดนะไม่เหลือเลย
ขายดิบขายดี
อ๋ออันนั้นคนมันหิวโหยครับ
ให้เขากินอะไรข้าวโปรหมดปากแล้ว
เอาเกลือไม่ใส่แล้วเลย
เอาไม่เอาหนึ่ง
อ๋อก็เหรอคือนั่นไง
ทิ้งเลย
เสียไหน
ให้คนโทรศัพท์กินอ่ะ
หอบเพียงเจ้ายางเจ้ายา
ให้คนในโทรศัพท์กินอ่ะ
เราจะมาเก็บเลย
มันได้กินของหยอกกันเหนือตา
พี่น้องจะใส่เที่ยงปีก็
เหรอ
อีเม
คือเหรอ
เออหน่าลงไปเล่นไหนปี
ไม่รู้เหรอ
วันนี้นะคะ
ไม่เคยเลื่อนดิจัง
ล้างก่อนนะ
กินข้าวกับแกงผักกาดอร่อยอร่อยค่ะ
ไม่เหรอ
มีแค่เจอเท่านั้น
อร่อยมาก
นะจริงเลย
ครับ
อ๋อ
ไม่เคยกินข้าวที่ว่าอร่อยแบบนี้มาก่อนเลย
เอาแน่
โอ้
เดี๋ยวพี่ฮุบเราก่อน
ใครเป็นรุ่น
อร่อยกว่ากินในภัตตาคารใหญ่ๆนะคน
จริงเหรอ
มา
ไปหลังกดส่งอ่ะ
โอ้โหไม่พี่
ใครไม่เชื่อลองห่อข้าวมานั่งกินกลางป่าดูนะคะทุกคน
พูดเทนไหนยิน
มันได้รสชาติของ
มีมือยุดกล้วยของข้านตัว
ข้าวของกับ
ด่ามา
เอามาไหน
ไปก็
ของกับข้าวของรสชาติอาหาร
กระตา
พริกเป็นพริก
เมื่อกี้เมื่อวานมันกินกันน่ะ
เกลือเป็นเกลือ จริงๆนะคะ
เราก็ต้องมา
ไม่ได้โม้ค่ะ
เอากินข้าวอิ่มนะกินไปได้หรอ
เออ
วันนี้เป็นมื้อที่อร่อยจริงๆนะคะ คือ
เอามาได้หูแล้ว
หากินแบบนี้ยากค่ะทุกคน
เขาใจแล้วเขากินมันแก้ไปเยอะมาก
เจ็บหนาวอ่ะ
พวกเธอกินข้าวกันทำไมไม่ถึง
พี่ทำให้หน่อย
5 นาทีเลยอะ
2 นาทีมันเต็มไปแผลอยู่
เราสู้เขาไม่ได้ค่ะ เขากินกัน
เขาก็ตักกินแล้ว
นาที2 นาทีก็หมดแล้วอ่ะ
ลงไป
ก็ยังเหลือยังเหมือนเดิม
เขาก็กินเจอตาม
ตา
กินเจอกันแล้วกินข้าว กินข้าวไปกินข้าวกันเลยกัน เอาใส่ให้เขาเลย เดี๋ยวเขาเก็บน่ะ
มันอร่อยนะเว้ย
ใส่มือถือไหมบ้ากับกระใส่แม่หยุด
เฮ็ดไหน
ใจกลัว
มันให้ทำคนสวยไม่ได้
อีหยังหวะ
อีหยังวะ
ใส่เลย
มันคืออีหยังอ่ะ
มะนาวเหรอ
มันคือหมักจอก
เฮ้ยการบ้านนั้นนะผมครูให้เจ้า
อะไรคือ
หลอกไปได้กันหนึ่งว่ามึงไม่
ของครูก็แตงนะ
ความไตเป็นห้องว่าหมักจอก
จอกมันคือกระโดด
ฟังให้กับเล่นเนาะ
มันคือ
ไอ้บ้า
ไอ้บ้า
เขาบอกว่าหมักจอกไม่ใช่ไอ้
มาก
จอกโอ้ย
เธอแปลความหมายผิด
ไอ้เจ้าแหละ
อร่อย
จอกก็คือกระโดดเรารู้
ใครก็ได้ทำให้ฉันหน่อย
หมักจอกไหนก็
ไม่ใช่
เป็นเจียม
ใช่
เขากินอ่ะเขาทำรสชาติกินเขาบอกเอา
มันใช่ความไตเป็นห้องว่าหมักจอกมือ
เขาไม่เรียก
ถ้วยเหรอ
จ่ายตังค์ให้แรกตังมาทำให้ฉันหน่อย
งั้นเขาเรียกส้ม
ใช่สิภาษาไทยเขาเรียกว่าส้ม แล้วภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
หมักจอก
ไม่ จอก
เรียกอะไร
จอกคือกระโดด
ลองโยนมันดูว่ามันจะจอกไหม
ดึงดึงดึง
มันกระโดดนะ
ดึง ดึง
กระโดด
ไม่กระโดดซะหน่อย
ถ้าแปลเป็นไทยนะทุกคน
เฮ้ย
ก็คือหมักกระโดดอะค่ะ
ไม่ถืออะไร
อืม
มากระโดด
องศาพอดิบพอดี
มากระโดด มากระโดด คนบ้า มากระโดด
นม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  มันสมเพช เดี๋ยวเกือบแบบมันหรือว่า
แต่ละคน
มันเยอะว่ะ
หมักกระโดด
เราไปเรื่องหันหลังมาด้วย
จริงๆค่ะทุกคน
มันจะขี้มัน
ไอยอนหมักจอกได้เหรอ
คือเราแปลเก่งนะคะ
มา
ย้อนหมัก
ก็คือแล้วเราก็
กระโดด
จอกนี่
แปลถูกด้วยค่ะ
จับช้อนนะขอหมักกระโดดหน่อย
มากระโดด
ขอหมักกระโดดหน่อย
ขอมากระโดดหน่อย
ขอหมักกระโดดหน่อย
ไม่ไหนอ่ะ ไม่มี
ขอมากจอกกระโดดหน่อย
มาเอามานี่แม่จะให้มันกระโดดไปหาเอามานี่
ขอมากระโดดหน่อย
อันนี้มันหมักค่ะ อ๋อกับความ
พักหมดอ่ะ
คือ
มากระโดดว่ะทุกคนเขาเรียกว่า
เรา
เขียนก็มา
ลูกกระโดดนะครับ
เข้าใจไม่ตรงกันนะคะทุกคน
ทำเพื่อ
จริงๆเราแปลถูกค่ะ
ไม่ถูกนะครับ
แต่เขาอ่ะเขาหัวเราะ
ที่อะไร ไม่เข็ม
เปลือก
ไปเรื่อง
โอ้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 
ส้มมาใส่ตาอีก
ที่นั่นมุสกาหิน
โอ้ย มากระโดดนะครับทุกคน
ป่ะ
คนแปลไม่รู้เรื่องนะครับ
ป่ะไปเรื่องเหตุการณ์เนี่ย
ฮะ
เข้ากันนี้ก็ไม่เหตุการณ์เนี่ย
กว่าบอปะ
เอาเสื้อมั้ง
เจอไปไหม
ไปเลยอีกอ่ะ
ก็ได้
ซื้อมาหิเปีย
กินข้าวไม่เสร็จเลย
เออกว่าเขากว่าสามก้อนเขาก็แหละ
เออกว่าพูดก่อน
ไป
แค่ตีนู้
ป่ะเรื่องกว่าครับยิน
กี่รู้ไว้แล้วล่ะ
ข้าแปลไว้ไหนเออแค่ตีน่ะ
อิ่มแล้วใครจะกิน
มา
มาครับ ข้าวสองก็กิน
เขากินน้ำไปตั้มอีก
ขอน้ำหน่อย
แอนมือเดีย
กอกไปไหนกอก
ออกเกลือหน่อย
พอเกินเลยไม่มันจางอย่างนี้
ไปเลย
เอ๊ะ
ในกระต๊อบไม่มีเหรอ
นี่ไง
อ้าวใครพกมาเกลือ
ก็เขาไปเอาที่กับต๊อบไง
กินข้าวต้องกินน้ำนะคะ
เออ
อืม ถึม
อืม ไอ้ของคุณตา
อืมแซ่บ
แซ่บหลาย
อืม
เอาละมีคนเรียนแบบแล้วนะคะ เอาเดี๋ยวน้ำหกใส่ไว้
อ้าว
พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
โอ้ย
โอ้ถ้ามาสองขวดก็กินไม่หมดเหมือนกันเนาะ
ว่าเวลาใครปนังกินหมดอะไรล่ะ
กินข้าวเปล่าเหรอ
ไอ้ก็ว่าของงับบงแน่นอน
สีน้ำเป็นทางนั้นกัน
โอ้ยอะไรเราพ่อมึง
โอ้ย
ขอโทษนะคะ
ไอ้มือเฮือนอะไรกับมือไอ้แน่นอนอ่ะ
เจอ จบมันใช่กับมากเลยไปแล้ว
กินน้ำอะไรตกเป็นขวดฮะเอ้า
ยังไม่ได้กินเนาะกินแล้วก็ผู
ก็ยังไม่แล้วใจ <laughs> ไปปลาล้างผึ้งต่อ
เออเขาก็ไม่เล่าใจงอ
เมื่อกี้โดนไล่ยังไม่เข็ด เอาละไปกันอีกแล้วนะคะไปปลารังผึ้งต่อ
เฮ้ยมักพาแมน
เฮ้ย มะนาวฉันหมดนะให้เธอลงไปงมนะ
เอา
ก็ว่าเป็น
อุตส่าห์ไปเอาของคนอื่นมา
หมกพาแม่น
นี่หมอพาเมียนหมอพาเพื่อน
มาไม่ติไม่แอนนะของไม่แอนนะ
ใช่ ของใครก็ช่างนะคะถ้าเราไปเอามาแล้วก็เป็นของเราใช่ไหมทุกคน เพราะว่าอยู่ที่ต้นมันไม่มีใครกินเนาะแบ่งๆกันค่ะเจ้าของสวนก็กินไม่หมด
มาไอ้ส้มกลมส้ม
อะไรเหรอ
จอก
มันไปไหนกันอีก
กันตั้งอันตั้มมาเห็นปะ บ๊ายบาย
ได้ไหมได้รังผึ้งไหม ไม่ได้แล้วเดี๋ยวน้องเธอต้องกลับบ้านเดี๋ยวเราต้องเปิดร้านต่อ ไม่ไปแล้วมาหินแปรอะไรนั่นน่ะ
โอ้ย
เขาจะขอเราแต่งงาน
จะป่าตาย
เพื่อเราแต่งงานกันเถอะ1
ขอบใจ
หมื่น 1 บาท
ดูหน้าคนบางคน
อืมเป็นไรเดี๋ยว
ถอกตะในถอก
ขนาดเปิดกล้องยัง บวมเลยอะ
ใครเอามะนาวฉันไปปลาผึ้ง
ปัง
ผมนี่แหละ
ไปเก็บมาให้หมดเลย
ปอน
ไอ้พูด
อุตส่าห์ไปซอยมายากเย็น
ปังปอนน
พูด
นะ
ะ
มานะกับเก้า
น้ำก็เยอะ
มานะ ไม่ต้องเถียงกันมึงนั่นแหละ
เถียง
ไปยิ่งเฉย
ลูกพูดอะคนแรกเลยเห็นเมื่อกี้แม่แอนเห็น
ไม่ได้
ผมไปผมยังไม่ได้จับเลย
เอาหมอกผ้าหนึ่งเอ้ย
เห็นเด้
ไม่ได้จับ
เอาหมอกผ้าหนึ่งเอ้ย
หมักผ้าไม่ได้จะไปทำไอ้นั่นไงชามะนาว
พอหมอกจอกหนึ่งเอ้ยเอ้ยอุ่นก็
สาม
หมักจอกมีไหมขอสาวรส
แล้ว
แล้วถุงมันไม่ยุ่มจ้ะ
สับปะรดหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
อ่ะสับปะรดให้
อ๋อนั่นเรา
อุ้ยไม่ได้อันนี้อะไรเหรอ
หมากที่เพิ่นใช้ใส่น้ำอ่ะ
เฮ้ยเอานั่นมาแล้ว
น้ำเยอะ
โอ้ยวางมา
ห้ามเล่นนะใส่ไว้เมื่อกี้ตั้งเยอะนี่ที่เราเก็บมา
ไม่เยอะหรอก
ไก่บ้านบ้านมันกิน
ไม่เยอะเลย
เรากินห่วยเลยเว้ย
ขนมมึงงี้
ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวกันเสร็จแล้ว
มัวนะรู้
เมื่อกี้อยู่ตรงนั้นนะ
นะคะทุกคน
ไปกิน
มันถามกันแต่นี่หูกับอยู่แนะนำตลอด 24 ชั่วโมง
วันนี้ก็เป็น
ข้าวมูลเหรอ
ทริปที่สนุกสนานมากค่ะเพราะว่า
มึงขอไอ้ปอนน่ะเอ้ยหน่อยเองนะ
ก็ไม่ได้กินนะ
เราตั้งใจจะมาอย่างหนึ่งแล้วเราก็ได้
ไม่ทอดน่ะ
เนี่ยเอากินกันเว้ย
อีกอย่างหนึ่งแล้วเราก็
อีกยับ
ได้ทำอีกอย่างหนึ่งเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะเกือบทุกคลิปเลย
ในที่สุดฉันก็เห็น
เออพูด
ค่ะ
แล้วไว้
บางที
หมดอ่ะ
ไอ้ที่ตั้งใจไว้มันก็ไม่ค่อยที่จะได้อย่างที่ตั้งใจสักเท่าไหร่นะคะ
อร่อยแซ่บมันคือแซ่บ
แต่ก็กลายเป็นว่ามากับเพื่อนๆแล้ว
เพราะว่าสองที่ไหนกินก็สองเอ
เออถึง
สนุกสนานไปก็เหมือนแล้วไปแบบ
ไม่ถึง เรากินห่วยเถอะ
เป็น
เขาจำ
สองหัว
คลิปเป็น
เลยกินเนอะ
ตาแน่
คลิปอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน
เขาตื้อเลยอมสามกำบุตกน้ำมาไอ้กูอ่ะ
เออ
ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งคุยกันนั่งเล่นกันค่ะ
เรื่อง
มาจากทัวร์อะไรกู ไม่ต้องโทษเฮ้ยใส่กับปืนลงนั่นน่ะปันมัน
ก็สองก็ตกมาแล้ว ไอ้พี่
ไปกินเลยแกเก็บเอาทีไอ้กูปืนใส่ถุงแก
ตอนนี้มาดูวิวทิวทัศน์กันนะคะ
เรื่อง กับกูแก
ก็ไม่เคยกินเลย
มันใครกินแล้วมันชอบเก่านะน่ะ
มาดีตัวเอง
เนื้อมันใครกินอ่ะ
กำมักมาอม
ชีแปดหนักมันไกกินเหรอวะ
กำได้กินกับอม
ใครกินหมักเป้าอ่อน
อีหังก็ใครกิน
กินขี้เลย
ตาบูบาลาบูกับมือเพื่อนนะมั้ง
เอาก็เธอบอกมะพร้าวไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมที่เธอพูดถึง
เอาลาดวะ
เลย
งงเป็นไก่ตาแตก
เอาลาดวะ
ลามือเหรอวะ
เอาลาดวะ
เออ
เบิ่งแน่
ลาก่อนครับ
เอา
จุ๊บจุ๊บ
อย่างนี้
อะไรเล่าเธอจะไปไหน
ก็เขียนได้ก็
จะไปไหนนั่น
กลับบ้านแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกลับพร้อมกันได้ถ้วย
ก็แล้วเขาก็ ไม่ปึงจะได้
เนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยวกลับพร้อมกัน
เบียด
เพื่อนได้เป็น
มันก็ไปแย่
เอาไม่
คือในเขาหลวงแมงตัวเน่งเห็นอยู่ กูมันเจียม คนเฮามันก็ใส่เน่งน่ะ
เอาไว้มารอบต่อไปเก็บขยะให้เขาด้วยนะทุกคน
กูหัง
เอาใส่เนี่ยเราไปทิ้งที่ถังขยะ
กลัวเหรอ
กลัวอะไรกลัวไม่กลัวน่ะไม่กลัวหรอกแต่ว่ามันเป็นมารยาทเรามาทำที่เขาเลอะ
เอาช้อน
ก็ไม่เอาเรามาเนี่ย
เอาแนะนำ
ถามจริงลูกเอามาเหรอ
เออ ใช่ไปขุดมาจากทะเลเลย
บ้าไปนน
ทะเลโดยสดๆ
เธอคิดว่าฉันเป็นใคร
มันไหลมาแบบนี้เจอ
ฉันไม่รู้
น้ำเกลือมัน เหมือนเงี้ย
เป็นแออย่างก็ไอวิโก้ห้อง
แล้วก็เราก็เลยเอาอ้าถุงอย่างเงี้ย
ถามไหมไอวิโก้ห้องไหมอันนี้เหรอ
ไหนไปอ้าใหม่เซ่ดูตอนนี้เลย
แอนเหรอ
เธอดังแน่
เกลือมันหมดแล้ว
เกลือมันหมดแล้ว
ร้านมีกันขึ้นแล้ว
เจอไปอ้าของเจอสิ
มันเขากลับจริงเหรอ พอดีว่ากาฟิลกับวิโก้นะคะเขา ต้องไปเรียน
บ๊ายบาย
ชาติหน้าเจอกัน
พรุ่งนี้ค่ะเขาจะต้องไปโรงเรียนนะคะ ก็คืออีกคนหนึ่งเรียนอีกที่หนึ่งอีกคนหนึ่งก็เป็นเพื่อนไปส่งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลับไปก่อนค่ะ
ค่ะ
ยังไม่มีคนถามเลย
เออ
ก็พูดเฉยๆไงก็บอกเพื่อนไง
ใครไหนเพื่อน
เราไม่ได้บอกเธอซะหน่อย
เมื่อกี้ที่มาที่เฮาด้วยเนาะ
เออ ก็มันเข้าหูพวกเราไง
เออ มันเข้าหูเปล่า
ก็อย่าฟังก็อดหูไว้เดี๋ยวทำเป็นไม่
มันไม่ได้อ่ะ
อุดทำไมอ่ะมันไม่ได้อ่ะมันต้องเปิดหูไว้อ่ะ
ได้ยิน ทำเป็นไม่ได้ยินสิ
เออ
เลิกก็เลิ
แซว
กอะไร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 
หาแล้ว
ค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะกลับไปเปิดร้านแล้วนะคะทุกคนพอดีว่า
ไอ้เหี้ย จะตั้งตั้งอะไร ไอ้จะยัดเขาไว้ปกติเมื่อไหร่
ยอดดอย Chanel เปิดร้านขายหม่าล่านะคะทุกคนถ้าใครได้ผ่านมานะคะ
โอ้ฮะปกติละ
ได้ผ่านมาเที่ยวรักไทยหรือว่า
จะตาจะหมอ
มือหาล้าน
ปางอุ๋งนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ
ก่อนละ ไอ้พูดอ่ะ
ทำไม
ไอ้เหี้ยตัว
อย่าไปเสียงดัง
ล้านมือฮะ
ร้านมาเมื่อฮะ
ก็ถ้ามากับน้องๆก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะเพราะว่า
ลากเปล่าจ้วง
ล้านมือเนี่ย บอกจอม
อะไรล่ะนั่นนาเดี๋ยวสิ
กลับแล้วเออ เดี๋ยวยืมมะนาวหนึ่งลูก
เอาไปทำไร
ความพึ่ง
โอ้ยไม่ได้ อุตส่าห์เอามาอย่างยากลำบากไปเอามะนาวเราขว้างผึ้งเอาอะไรคิด ค่ะตอนนี้ก็บ่ายๆแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้ เพื่อนบางคนเขาก็เริ่มที่จะอยากกลับกันแล้วค่ะ น้องเมย์ของเราก็
งานยุ่งอยู่นะคะ
<laughs> คุยกับใครคะ ตอนนี้ก็เหลือเราสองคนนะคะ
ผู้บ่าวค่ะ
อะอย่างก็ อีหยังว่า เก็บก่อน รอแป๊บ คือเพื่อนๆคะตอนนี้ เขาก็ชวนกันจะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะหนู อาจจะไม่พร้อมหน้ากันนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็ มี
รีบกลับกันค่ะ
ธุระแล้วก็รีบกลับกันนะคะ มาเราปิดคลิป
อีแหละ
ลดลงก่อนนะคะ ไม่เห็นนะไม่เห็นเรา เอาหันหน้ามาดีๆ ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะตกลงวันนี้ว่าเราไม่ได้ตกปลาและเราก็ ไม่ได้ผักไม่ได้อะไรเลยค่ะ เอาเป็นว่าเรามาปิกนิกนะคะ แล้ว พอดีว่าเพื่อนเขาพยายามจะเอา น้ำผึ้งให้นะคะแต่ว่าไม่สำเร็จค่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไปนะคะว่าจะเป็นอะไรที่ไหนเราจะทำอะไรกันนะคะขอให้มาคอยติดตามชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมคอยเป็นกำลังใจส่งกำลังใจมาให้ยอดดอย Channel กันเยอะๆนะคะถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยขอโทษมาณที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกันมาเยอะๆอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ
ค่ะให้ด้วยนะคะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับยอดดอย
ในคลิปต่อไป
Channel ทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ